สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการศึกษาในระดับภาค โดยการอำนวยการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการ กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หรือกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน บริหารงานโดย ดรสุภชัยจันปุ่ม รองศึกษาธิการภาค เจ็ด ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาค สิบสอง ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา การผลิตและพัฒนากำลังทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ตอบสนองการพัฒนากลุ่มจังหวัดที่เชื่อมโยงและสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ โดยเคียงคู่ไปกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั้งสี่แห่งได้แก่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดย ดรคันชิตวรรณชา ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย นายรัชพรวรรณคำ ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดย นายสมพรแปรไทยสงฆ์ ศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ บริหารงานโดย ดรเพิ่มพูนพงษ์พวงเพชร ศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์เป้าหมายและทิศทางการพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง กลุ่มร้อยแก่นสารสิน ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง จะเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ในการพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา ผ่านโครงการหลักและโครงการสำคัญในรอบปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลการดำเนินงานที่แสดงถึงความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา Continuous and Linking Curriculum หรือ ซี แอล ซี มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรที่เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามความต้องการสามารถสะสมหน่วยการเรียนรู้หรือหน่วยกิตเกิดเป็นเครดิตแบงก์นำไปสู่การมีอาชีพและการมีงานทำ สอดคล้องกับความต้องการตลาดแรงงานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัด ผ่านกระบวนการระดมความคิดเห็นจากหน่วยงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เช่น หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ สถาบันทางการศึกษาระดับอุดมศึกษา สถานศึกษาอาชีวศึกษา และสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เข้าร่วมโครงการ วิเคราะห์และกำหนดกรอบแนวคิดในการพัฒนา สอง โครงการพัฒนาการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนระดับปฐมวัยทุกคนมีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมกับวัย ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สอดคล้องกับหลักการพัฒนาศักยภาพของแต่ละบุคคล การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผ่านกระบวนการสร้างการรับรู้ ความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมจากหน่วยงาน และภาคีเครือข่ายในระดับสถานศึกษา และระดับพื้นที่จังหวัดทั้งภาครัฐ และเอกชน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม การพัฒนารูปแบบการบริหารการศึกษาปฐมวัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และการนิเทศติดตาม การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เกิดเป็นนวัตกรรมรูปแบบแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการศึกษาปฐมวัย สาม โครงการ Innovation for Thai Education หรือ ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา มุ่งเน้นยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยกระบวนการ สาม รูปแบบที่มีความเชื่อมโยงในการจัดการศึกษา คือ กระบวนการบริหารจัดการศึกษา กระบวนการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศติดตาม ด้วยการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่ การวิจัย และพัฒนานวัตกรรม สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาผ่านกระบวนการสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และวางแผนการดำเนินงาน ด้วยการระดมความคิดเห็น และรวบรวมข้อมูลนำมาวิเคราะห์ วิจัย และกำหนดแนวทาง ในการดำเนินงานร่วมกัน เปิดโอกาสให้สถานศึกษาที่สนใจได้เข้าร่วมโครงการ ผ่านการนิเทศติดตามเป็นระยะ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่และแบ่งปัน Show and Share ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัดและระดับภาค สี่ โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มุ่งเน้นให้แก่ผู้เรียนมีพื้นฐานสี่ด้าน คือ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม การมีงานทำ มีอาชีพ และการเป็นพลเมืองดีโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้เรียนรู้ถึงนวัตวิถีของท้องถิ่นและชุมชน มีจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ผ่านกระบวนการสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการพัฒนาการศึกษาตามบริบทในพื้นที่เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาและต่อยอดหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นร้อยแก่นสารสินส่งผลให้ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษานำสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยได้หลักสูตรของแต่ละจังหวัดดังนี้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด เรียนรู้ตัวตน ค้นหาอัตลักษณ์ สร้างสรรค์นวัตวิถี สู่พลเมืองดีมีรายได้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ตามรอยอารยธรรมล้ำค่า เมืองผ้าไหมขอนแก่น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม สารคนคนสารคาม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ ศาสตร์กาฬสินธุ์ ถิ่นวิจิตรเมืองวัฒนธรรม ห้า โครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท มุ่งเน้นให้มีอาสาสมัครจิตอาสาในพื้นที่ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพื่อช่วยงานด้านการศึกษาและพัฒนาเด็กที่อยู่ในวัยเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างสถานศึกษาครูผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานในระดับพื้นที่ผ่านกระบวนการรับสมัครอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการคัดเลือกและแต่งตั้งสร้างการรับรู้และความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อสร้างการมีส่วนในการวางแผนการดำเนินกิจกรรมโครงการผ่านกิจกรรมพัฒนาเด็กที่อยู่ในวัยเรียนเช่นกิจกรรมอ่านคำศัพท์ภาษาไทยโดยใช้เกมกิจกรรมทักษะอาชีพกิจกรรมสุขภาพดีเป็นต้น
นอกจากนี้สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง ยังได้ขยายผลการดำเนินโครงการอีกหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง โครงการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการยุวชนจิตอาสาภายใต้โครงการจิตอาสาสัญจรกระทรวงศึกษาธิการ สามัคคี ทำความดีเพื่อแผ่นดิน และโครงการเทิดพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ มุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายยุวชนจิตอาสาให้มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม มีความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะชีวิต มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีจิตสำนึกที่ดีด้านความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่น และตระหนักถึงความสำคัญในการร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวม ตลอดจนถือเป็นการสร้างการรับรู้ เข้าใจ มีความตระหนัก น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนปลูกฝังและเสริมสร้างความรัก และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างจิตสำนึกและค่านิยมที่ถูกต้องให้แก่เด็กและเยาวชน
สอง โครงการจับมือน้องไปด้วยกันสานฝันสู่อาชีพ มุ่งเน้นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนในการช่วยเหลือผู้เรียน กลุ่มเยาวชนว่างงาน และไม่อยู่ในระบบการศึกษา ให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมตามความจำเป็น และตามศักยภาพ พร้อมทั้งส่งเสริมให้สถานประกอบการเข้ามามีส่วนร่วม และรองรับกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว ให้มีอาชีพ และมีงานทำภายในอนาคต สาม โครงการครูดีที่หนูรักประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มุ่งเน้นการคัดเลือกครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคคลทั่วไป ผู้ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อการศึกษา ดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน โดยไม่หวังผลตอบแทน สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัล ครูดีที่หนูรัก เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งเด็กและเยาวชนต่อไป สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินและหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่ยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ในการพัฒนาการศึกษาสู่การผลิตและพัฒนากำลังทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพตอบสนองต่อการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางและประเทศโดยมีเป้าหมายการพัฒนาการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง จะเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
Gratefully and